คุณผู้ชมเนี่ยเคยเจอปัญหาที่เป็นปัญหาทางรถไฟไหมครับ ก็ผมไม่รู้ว่าปัญหาเนี่ยมันชื่อปัญหาว่าอะไร แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่เกี่ยวกับปัญหาทางรถไฟว่าคุณจะสับรางหรือไม่สับรางนะครับผม โดยเกมนี้ก็นั่นแหละนะครับ มีหลายอย่างนะครับผม มีมีมมี blah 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 ด้วยนะครับผมอ่ะเราเริ่มจาก Classic for People Yourself Briefly นะครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมก็เล่นไปแล้วเมื่อวานนะครับ แล้วก็อยากจะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูวันนี้ แต่ว่าเมื่อวานผมเนี่ยไม่ได้อัดคลิปนะครับ ก็เลยจะมาอัดวันนี้ ก็ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูคลิปนี้ ขอรบกวนคุณผู้ชมทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมและลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการเตือนก็ดูคลิปใหม่ๆนะครับยินดีต้อนรับสู่เกมทางรถไฟนะ ก็ทุกๆการตัดสินใจของคุณมีผลต่อตัวเกมนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าผมเปิดเสียงหรือยังเนี่ยอ่ายังไม่ได้เปิดนะครับ เกมนี้ไม่รู้มีเสียงไหมระวังนะเนี่ยเอออ๋ออ๋อมันต้องเริ่มด่านแรกก่อนโอเคมันไปด่านสี่ก่อนนะครับเราไปคลาสสิกก่อนนะครับผมระวังเนี่ยทางรถไฟเนี่ยกำลังจะไปหาคนห้าคนนะครับผมคุณสามารถดึงคันโยกเพื่อที่จะสับรางขึ้นไปด้านบนได้นะครับผมหรือว่าจะปล่อยให้มันวิ่งชนคนห้าคน คุณจะเลือกอะไรนะครับจริงๆผมรู้สึกว่าการสูญเสียที่น้อยกว่าเป็นเรื่องที่สมควรเกิดขึ้น เพราะงั้นก็อ้าวมันไม่สามารถโหลดกราฟได้ คือมันจะมีคนอื่นที่ทำเหมือนกันนะครับ ก็จะมีกราฟโหลดเนี่ยครับ loading result นะครับผม แต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็เอ่อโหลดไม่ได้นะครับผม ซึ่งผมก็เดาว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาคงจะเลือกด้านบนนะครับ คือการสูญเสียที่น้อยกว่า โอเค รอบนี้ผมลองเข้าเซิร์ฟ วี ไอ พี มาบ้างนะครับ เผื่อว่ามันจะโหลดได้นะครับผม โอเค เราถึงด่านไหนแล้วนะ น่าจะถึงด่าน ไม่ใช่คนรวยเอาคนจนนะครับ ถึงด่านสี่คนนะครับผม ก็เลือกให้มันชนสี่คนนะครับอ่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลือกที่ใช้ชนสี่คนนะครับผม โอเค คือทางรถไฟ อันเนี้ยข้างบนคือตัวเรานะครับผม กับข้างล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคนนะครับผม ซึ่งไอคนนี้ดิ้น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 กันหมดเลยนะครับ ก็เอ่อผมเลือกที่ชนตัวเองดีกว่านะครับ เพราะว่าการสูญเสียของผมเนี่ยบางทีมันอาจจะช่วยให้คนห้าคนเขาดีขึ้นก็ได้นะครับผม หมายถึงว่าแบบผมตาย แต่ว่าอย่างน้อยห้าคนที่เหลือยังมีอนาคต ผมไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไง อ๋อ โอเค ที่เหลือก็น่าจะอาจจะกลัวตายนะครับผม ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหานะครับ อ่า มาถึงด่านนี้แล้วนะครับผม ระวังนะ ก็รถรางเนี่ยนะครับกำลังจะไปชนคนรวยคนหนึ่งนะครับ ซึ่งคนรวยคนนี้จะมอบ หนึ่งแสน Robux ให้กับเราเพื่อให้เราฆ่าคนอื่นแทน ผมหมั่นไส้อะ ผมไม่ชอบเลยคนที่แบบเอาเงินมาแบบพูดไงดี คือทำให้ผมเป็นเหมือนพวกซื้อด้วยเงินหรือว่านักฆ่ารับจ้าง อะไรทำนองเนี้ย คืออันนี้คือการฆ่าคนเลยนะ ถ้าเป็นเรื่องอื่นอ่ะผมไม่ว่าหรอกเออจ้างด้วยเงิน แต่นี่มันฆ่าคนเลยนะ ผมก็รู้สึกว่าโอเค ตายซะ โอ้โอเนี่ยนะ มีรถกำลังพุ่งไปชนคนที่กำลังนอนอยู่ห้าคนนะครับผม ซึ่งคนพวกนี้จะไม่รู้สึกเจ็บปวดหรืออะไรทั้งนั้นนะครับผม แต่ว่าคุณสามารถสับรางเพื่อไปชนคนหนึ่งที่เพิ่งตื่น งั้นผมก็คงไม่ต้องเลือกหรอก ก็คือถ้าเขาเจ็บน้อยกว่า ก็นั่นแหละ เจ็บน้อยกว่า ก็ถือว่าไม่มีปัญหา ผมไม่รู้ว่าไอ้ห้าคนนั้นมันคือใคร แต่ถ้าเขาไม่เจ็บก็โอเค เลือกห้าคน ส่วนคนหนึ่งรอด โอเค ระวังนะเนี่ย มีคนห้าคนเนี่ยเขาโอ้โห มัดตัวเองติดไว้กับรางรถไฟ คุณสามารถที่จะ อ๋อ โอเค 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 คือห้าคนเนี่ยเขามัดตัวเองไว้นะครับ ก็คืออยากโดนชนอยู่แล้ว ส่วนคนนี้เขาเผลอลงไปติดอยู่ในกับดักไอ้เชือกเนี่ยโดนมัดพอดี คุณจะทำไง ถ้าคุณห้าคนนี้เขาอยากที่จะ speedrun ชีวิตตัวเองผมก็ไม่ขัด แล้วคนเกือบทั่วโลกก็ไม่ขัดเหมือนกัน <laughs> คนแสนคนก็ไม่ขัดเลย โอเคห้าคน ไอ้ข้างบนมันรอดอยู่แล้วคุณผู้ชม รู้ไหมอันนี้คือบทแห่งความเมตตา คือห้าคนเนี้ยเขาโดนมัด แต่ว่าถ้าเราสับรางอ่ะ มันจะทำให้รถไฟไปเร็วขึ้น ซึ่งทำให้คนพวกนี้เจ็บน้อยลง โอเค คือ <laughs> เจ็ดสิบสามคนรู้สึกเหมือนแบบเดียวกับผมเลยก็คือไม่อยากให้พวกเขาเจ็บมาก <laughs> ส่วนไอ้ข้างบนก็ไม่รู้ไปอยู่ทำไมตรงนู้นเหมือนกัน โอ้ไม่นะเนี่ยรถรางกำลังจะไปชนใครสักคนหนึ่งแล้วนะครับผม ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนทางไปได้แต่ว่า เอ่อ Kerry Shopee Lazada Shopee เออผมพูดไปแล้ว <laughs> จะมาส่งของให้เราช้าลงหรือว่า Amazon โอเคผมไม่ได้ใช้ Amazon ผมเลยพูดอย่างนั้น เอองั้นเราก็ ให้มันชนนี้ดีกว่า เพราะว่า มันอย่างน้อยคือคนเนี่ยเห็นไหมคนเขาก็เห็นด้วยกันเยอะนะครับ คือคนมันสำคัญกว่าสิ่งของอยู่แล้วถูกไหมชีวิตอะไรอะโอเค อันนี้คือเพื่อนเพื่อนเรานะครับ เพื่อนที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเพื่อนสนิทเรานะครับ ก็โดนมัดกับคนแปลกหน้าห้าคน คุณจะเลือกใครเออมันไม่มีเสียงเหรอเกมเนี่ย เพลงมันไม่มีจริง ผมว่าคือเขาคงจะไม่ขัดหรอกครับ คือคนห้าคนเนี่ยเขาก็คงจะกลัวตายเหมือนกับคนคนนี้เหมือนกัน แต่ว่าในมุมมองถ้าผมถ้าผมเป็นคนที่โดนมัดหรือว่าเพื่อนสนิทผมโอเคเพื่อนสนิทผม ผมเข้าใจ mindset เขาเขาคงจะ ยอมตายเหมือนกัน เพราะว่าห้าคนนี้เขาก็คือจำนวนมันสำคัญกว่าอยู่แล้วถูกไหมคนรอดมากกว่า ไม่ว่าเขาจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดี ถ้ามันเป็นคนไม่ดีห้าคนอันเนี้ยผมก็ เอ่อคงต้องคิดอีกทีหมายถึงว่าเป็นคนไม่ดีระดับชาติอะไรทำนองเนี้ยแต่ถ้าเป็นคนไม่ดีแบบอ๋อเขาไปขโมยลูกอมมาอะไรอย่างเงี้ยผมคงผมคงไม่คิดมาก คือมันอาจจะเปลี่ยนแปลงกันได้ แต่ว่าชีวิตห้าคนเลยนะแลกกับเพื่อนสนิทเราคนเดียวมันผมว่าเขาเพื่อนสนิทผมเขาคงเข้าใจนะครับว่าการเสียสละของเขามันคงจะเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่แลกกับชีวิตคนห้าคน stranger คนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักด้วยซ้ำ ผมก็คงจะถามเพื่อนก่อนว่าโอเคไหมเออ แต่ผมรู้แหละว่าเขาต้องโอเคอยู่แล้ว ถ้าคือถ้าถ้าเขาเป็นคนมาดึงคันโยกอะผมก็คงจะบอกเขาเหมือนกัน คือเรามี mindset เหมือนกัน มันคล้ายๆกันเลยเป็นเพื่อนสนิทกันเข้าใจไหมเหมือนที่ผมเลือกปัญหาที่ว่าเออให้รถมันชนผมดีกว่า มันก็มันก็คือมันคือคำถามเดียวกันเว้ยคุณผู้ชม ว่าให้ชนเราดีกว่า เข้าใจไหมเอออันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เราสายตาสั้นเพราะลืมแว่นไว้ที่บ้านนะครับผม เพราะงั้นก็ชนคนเดียวห้าคนรอด โอเค อันนี้เป็น เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าเห็นได้บ่อยมากนะครับ ก็มีคนหนุ่มนะครับผมกับคนแก่ห้าคนนะครับผม คนแก่เนี่ยไม่ได้โดนมัด แต่คนหนุ่มโดนมัดไว้ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือก ที่จะฆ่าคนได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคนนี้ที่เป็นคนแก่กับคนหนุ่ม ผมเป็นผมผมเลือกคน คนชรานะครับ เพราะว่าเออเขาก็เกษียณแล้วผมไม่รู้เขาจะตายวันตายพรุ่งหรือเปล่านะครับ ผมไม่รู้จริงๆ ถ้าในชีวิตจริงผมว่ามันก็เลือกยากนะ แต่ว่าอันนี้เป็นเกม เพราะงั้นก็ ให้คน ที่เขามีโอกาสได้ใช้ชีวิตนานกว่าได้มีชีวิตอยู่ต่อไปก็ดี นะครับผม เพราะคนพวกนี้เขาอาจจะใช้ชีวิตเต็มที่แล้ว หรือว่าเขาอาจจะยังใช้ไม่เต็มที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่าทางเลือกที่ถูกต้องสำหรับผมในเกมนี้มันมีน้อยมาก เพราะงั้นผมขอเลือกเอ่อข้างล่างแล้วกันนะครับผมให้คนข้างบนเขารอด เพราะว่าอย่างน้อยเขายังมีเวลาที่ได้ใช้ชีวิตมากขึ้น ส่วนคนข้างล่างนี่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาวันพรุ่งนี้บางทีเขาอาจจะรอดจากตรงนี้ไปได้ถ้าผมสับขึ้นไปข้างบน แต่ว่าอีกประมาณสองวินาทีเขาเห็นคนตายตรงนี้หัวใจวายตายกันหมดห้าคนก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าตกใจอะไรทำนองนี้ผมก็ไม่รู้ ซึ่งคน เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เห็นด้วยกับผม ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่เล่นเกมนี้จะเป็นเด็ก เข้าใจไหม แล้วเด็กเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับคนแก่อยู่แล้ว ลองสังเกตปัญหาการเมืองไทยดูนะครับว่า คนที่มาเลือกพรรคต่างๆเนี่ยพรรคที่ชนะอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ เป็นพรรคของคนรุ่นใหม่นะ ถูกไหม ส่วนคนรุ่นเก่าๆก็จะค่อยๆหายไปค่อยๆหายไปทีละนิดทีละนิดนะครับผม หรืออาจจะไม่เล่นโซเชียลเลยก็มี โอเค อันนี้คือโคลนห้าตัวที่เหมือนกับผม เป๊ะๆกับผม ผมคงเลือกที่จะเอาโคลนตัวเองหายไปดีกว่า เพราะว่าถ้ามีผมห้าคนเนี่ยมันคงจะวุ่นวายมากเลยนะครับ คือผมอาจจะมีช่อง YouTube ผมโผล่มาห้าช่อง จีบคนคนเดียวกันห้าคน ถ้าหนึ่งในถ้าหนึ่งในผมเป็นสแกมเมอร์หรือว่าเป็นคนไม่ดี อีกห้าคนก็คือรวมตัวผมด้วย ก็ต้องโดนจับอยู่ดี เพราะงั้น มีผมคนเดียวดีกว่า น่ะ แล้วก็มีคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วย เอ่อ จะปล่อยให้รถไฟไหลไปไหม หรือว่าเราจะเปลี่ยนทิศก็ปล่อยดีกว่า เรา ไม่ ไม่ ไม่อยากจะมีปัญหาปล่อยมันไหลไปแล้วกันนะครับ โอเค มีคนหนึ่งเป็นคนดี ส่วนอีกคนข้างบนเนี่ย แม่งทิ้งขยะ คนข้างล่างคนดี เป็นผมผมไม่คิดนะ คนข้างล่างคนดีนะ คนข้างบนเป็นคนทิ้งขยะนะเนี่ย ซากยังอยู่อยู่เลยเนี่ย อันนี้คือ เอ่อ ศัตรูของผม ศัตรูที่ผมเกลียดที่สุดในชีวิต มันก็มีแหละจริงๆ แต่ว่าผมอยากจะเล่าว่ามีคนเคยบูลลี่ผมแล้วเขาตาย ผมไม่ได้ทำเขานะ ไม่ได้ยิงเขาหรืออะไร เขาตายเอง ตายด้วยอุบัติเหตุ มันก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนในหนังเหมือนแบบว่า เอ้ย ตายแล้วเราแก้แค้นอะไร มันยังมันก็ยังคงสะใจจนถึงทุกวันนี้ว่าแบบ เออ เขาสมควรได้รับอย่างนั้นแล้ว เขาวุ่นวายกับผมมากเลยนะ ตั้งแต่ สามสี่ ปีวุ่นวายมาก แต่ว่าเขาตายแล้ว ผมก็ไม่ได้แค้นอะไรเขาเพิ่มเติม คือตายก็ อ๋อ ก็ดีแล้วนะ คนนี้ตายไป เพราะผมดูทรงก็คงจะไม่สำนึกอยู่แล้วแหละ คนอย่างนี้ แต่ว่า ผมก็มาคิดได้ในปัจจุบันว่าจริงๆเราไม่ควรที่จะแบบ ไปอะไรอะไรเขามากอะคือถึงเขาจะเป็นศัตรูของเราใช่ไหม แต่ว่า มันอย่างน้อยมันก็เป็น motive หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกอยากใช้ชีวิตแต่ถ้าเขาเป็นศัตรูระดับชาติแบบ โอ้โหแบบคนขายชาติหรือว่าเป็นคนที่แบบเออทำให้โลกวุ่นวายระดับชาติอะไรขนาดนั้นนะผมก็คงจะให้เขาตายแต่ว่าอันนี้คือ your worst enemy คือของเรา ของเราไม่ใช่ระดับโลกไม่ใช่ระดับขนาดนั้นเพราะงั้นก็ ปล่อยเขารอดไปเถอะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็มีเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เขาก็ได้รับความยุติธรรมอยู่ หมายถึงว่าเขาก็คงจะขึ้นศาลแล้วแหละ เนาะก็โดนฟงโดนฟ้องอะไรกันไปมีปัญหาก็เขาขึ้นศาลไปแล้ว มีปัญหาคนอื่นไปทั่วเลย แล้วก็ อืม ผมคงทำอะไรไม่ได้นะครับ I don't have enemy ครับเป็นทอฟินไปเลยดีกว่าปล่อยเขาโดนสังคม จัดการไปนะครับ โอ้ระวังนะเนี่ยไอ้รถรางคันเนี้ยนะครับก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งร้อยกิโลกรัมต่อปีฆ่าคนห้าคนภายในสามสิบปีข้างหน้าคุณสามารถปล่อยให้มันไหลไปหรือว่าคุณจะจัดการกับรถรางนี้ผมไม่เห็นคนบนรถรางนะเพราะงั้นชนไปเลย โอเคมีคนหนึ่งคนนะครับผมที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรถ้าเราชนคนเนี้ยเขาไม่ตายครับผมแต่ว่า เขาจะอายุสั้นลงห้าสิบปีนะครับผมกับคนข้างบนนะครับผมห้าคนซึ่งคนพวกเนี้ยจะอายุสั้นลงสิบปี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 ห้าสิบปีเหรอกับสิบปีเอ่อผมจะพูดไงดีอะ คือจริงๆ ก็เหมือนเดิมชีวิตคนคนเดียวมันสำคัญ ไม่เท่ากับห้าคนอืมคือช่วยได้จำนวนที่เยอะกว่าก็โอเคถ้าถ้าสมมุติคนเนี้ยเป็นคนที่สำคัญระดับสูงอย่างเช่นคนที่เขาทำคุณงามความดีมากๆแบบ เป็นบุคคลตัวอย่างคนที่น่ายกย่องหรือคน คนที่เขามีประโยชน์ต่อสังคมกับอีกห้าคนที่เป็นขยะสังคมนะผมคงเลือกข้างบน ก็คืออย่างน้อยมันทำให้อะไรต่างๆดีขึ้นถ้ามองถ้ามองมุมกว้างนะประเทศเราจะดีขึ้น ถูกไหมแต่ว่าห้าคนนั้นผมไม่รู้ว่าในอนาคตมันก็จะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่าถ้าเรามันมันก็ยากนะที่คนที่เขาโดนเรียกว่าขยะสังคมหรือว่า สังคมรังเกียจไปแล้วจะกลับมาเป็นคนดี มีมันมีโอกาสน้อยมากนะครับผมยกเว้นยกเว้นคนที่เขากลับใจจริงอะไรเออนะผมเข้าใจแต่ว่าถ้ามองหมายถึงมองในมุมมองนี้ถ้าเขายังเป็นอยู่ตอนนี้ ห้าคนนี้ก็คงหายไปแต่ว่าอันนี้พูดถึงเรื่องอายุ ผมก็ไม่สามารถตัดสินใจได้หุ่นยนต์โอเคหุ่นยนต์ห้าตัวมีความรู้สึกนึกคิดเจ็บได้กับคนคนหนึ่งผมคงทำเหมือนดีทรอยต์ก็คือหุ่นยนต์ถูกคนสร้างขึ้นมาเนาะคนก็มีออร์แกนิกมีอย่างงู้นนี้คือหุ่นยนต์มันถูกเจ็บปวดได้แต่มันไม่ได้มีอวัยวะเหมือนคนถูกไหมไม่ได้พิการอย่างงู้นอย่างนี้พังซ่อมใหม่พังซ่อมใหม่เพราะงั้นก็ลาก่อนห้าตัวแปดสิบเอ็ดคน แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยไม่ใช่แปดสิบเอ็ดคน โอเคคน donate ห้าคนมีชื่อโรโบมาโคอินเทรนบลาบลาบลา แล้วก็มีคนรวยนะครับบอกว่าจะให้เงินเราห้าแสน Robux ให้เรา ดึงคันโยกขึ้นอื จัดการห้าคนด้านบนกับคนด้านล่างเรารู้ชื่อแล้ว แล้วก็รู้ว่าเขา donate เกมนี้ เอ่อ ผมคงเลือกด้านล่างอ่ะ ผมไม่ชอบทำตามคำสั่งของใครเพื่อไปฆ่าใคร ผมก็ปล่อย ส่วนห้าคนนี้เขาก็นะใช้เงินตายไปแล้ว โอเค มีอะไรบ้าง fun one ไม่มีใครมีอันตราย ไม่มีใครเป็นอันตรายทั้งนั้น แต่ว่าคุณสามารถดึง อ๋อ คือเราสามารถโบกมือได้นะครับผม โบกให้คนในรถได้ว่าแบบ เฮ้เฮ้เฮ้เราอยู่ตรงนี้นะ ถ้าดึงมาหาเรา เอาดิ โบกมือ สวัสดีครับ บนรถ นี่มันมันไม่มีอันตรายไง ถูกไหมอ๋อ ไม่มีปัญหา โอเค เรากำลังไปสู่จุดหมายของเรา เออ โอเค มันไม่เครียดนะ อันนี้ดีดิ อ๋อ โอ้ ไม่นะ <laughs> คนห้าคนกำลังอยู่ในอันตราย คุณสามารถที่จะ <laughs> คุณสามารถที่จะทำให้มันชนคนหนึ่งได้ แต่ว่าคุณจะไม่ได้เห็น <laughs> รถไฟหมุนบนนี้นะ โอเค ถ้ามันเป็นฟันวันไม่ต้องเครียด งั้นผมก็ ว้าว <laughs> โอ้ ระวังนะ มันกำลังไปชนคนห้าคน คุณสามารถช่วยเขาได้ แต่ว่า เออโอเค โอเค โอเค ผมช่วย ผมช่วย เพราะว่าเรานั่งดูทีวีอยู่ เราต้องลุกไปกดปุ่มนะครับ แล้วเวลามันจับด้วย เออ โอเค รู้ไหม ทั้งชีวิตคนเราเนี่ย มันมีสิ่งที่เรียกว่าโชคชะตาเว้ย เรามาถึงในจุดๆนี้แล้ว เราตั้งใจทำมันมาทั้งชีวิตเลยนะ เราถูกปลูกฝังสั่งให้มาดึงคันโยก แต่ว่ามันกำลังไปสู่ทางที่ไม่มีคน แต่เราถูกปลูกฝังมาทั้งชีวิตเลยเว้ย ว่ามันต้องดึงให้ได้นะ สักครั้งในชีวิตถึงมันจะทำให้คนคนหนึ่งเจ็บหรือว่าตายหรือว่าอะไรก็ตาม คุณเนี่ยเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้เลยนะ โอเค โอเค ชีวิตคนสำคัญกว่า ผมยังยึด logic เดิม อ๋อ โอ้ไม่นะ <laughs> โอ้ไม่นะ มีคนหนึ่งคนหนึ่ง <laughs> มีคนคนหนึ่งกำลังจะไปชนรถรางห้าอัน <laughs> คุณจะทำไงดี <laughs> รถรางมันไม่มีชีวิตใช่ไหมงั้นเขาชนแม่งเลย <laughs> โอเค เอ่อ มีเรื่องเกี่ยวกับข้อคิดของชีวิตเงิน ชนคนหนึ่ง แลกกับหนึ่งพัน Robux งั้นผมคงปล่อยให้มันชนพัน Robux ไปแล้วกัน ใช่ไหมมันมันพูดอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค เราสามารถปล่อยให้เขาชนพัน Robux ได้ ไม่เป็นไรห้าหมื่นเงินในเกมซื้อผมไม่ได้นะครับ แต่ถ้าในชีวิตจริงเรื่องการฆ่าคนก็ไม่ใช่เรื่องอยู่ดี แต่ล้านหนึ่งเลยนะล้านหนึ่งเงินมาซื้อผมไม่ได้ถ้ามันไม่มากพอนะครับ โอเคโอเคล้านหนึ่งตีเป็นดอลลาร์นี่ ผมจะตีเป็นสามสิบแล้วกันล้านคูณสามสิบล้านเลยเหรอ อันนี้สมมุติเป็นเงินจริงสามสิบล้าน ผมใช้ชีวิตมีความสุขเลยนะ ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อโอ้ยเยอะอะเหงื่อออกเลย <laughs> เหงื่อออกเลยอะเยอะอะคุณผู้ชมผมผมมีความสุขเลยอะถ้าพูดถึงตอนนั้นนะ แต่ว่าถ้าสมมุติคนนี้เขาเป็นคนมายูทูบเบอร์ทดสอบสังคมเป็นไงวะ มันก็ต้องเริ่มคิดนะ มันมีมากขึ้นแล้วหลักการในการคิด โอเค ผมจะไม่ฆ่าคนแล้วกัน ถึงผมจะมีความสุขมากกับการได้ใช้เงินก็ตามหกสิบหกสิบห้าคนไม่เห็นด้วย ไม่เป็นไรอ๋อต้องซื้อ game pass เพื่อจะเล่นมีม โอเค ผมเล่นครบทุกอันแล้ว คือ safe ที่สุดเนี่ย ผม อย่างน้อยเราไม่ได้ฆ่าคนเราไม่ต้องผิดบาปไปตลอดชีวิตถึงเราจะรวยเราจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราลงมือฆ่าเขาด้วยมือเราเองมันจะรู้สึก ผิดมากแต่ผมไม่ได้บอกว่าฆ่าด้วยมือคนอื่นมันไม่ผิดนะคือมันไม่ควร มันชีวิตชีวิตมันไม่ควรที่จะคุณลองคิดภาพเป็นตัวคุณเองดิต้องมีคนมาแบบหนึ่งล้านข้างบนอย่างเงี้ยเขาจะมีความสุขในการใช้ชีวิตมากเลยนะเว้ยแต่ว่าคุณจะไม่ได้เห็นความสุขตรงนั้นเลยมันก็เหมือนกันเหมือนกับคนเนี้ยคือเขาเป็นใครก็ไม่รู้เขาอาจจะเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าแบบมา เออทดสอบสังคมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอรถไฟจะชนเขาจริงๆปุ๊บมันหยุดแล้วแบบอ้าว อ้าวถ่ายคลิปอยู่นะครับซวยเลย มันก็มันไม่ควรอยู่แล้วเรื่องการฆ่าคนแต่ว่าผมอยากได้ล้านหนึ่งว่ะขอโทษนะว้าว <laughs> อยากเล่นอยากเล่นโอเค เอาเป็นว่าขอจบคลิปเพียงนี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมจะทิ้งลิงก์เกมไว้ด้านล่างถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นนะครับผมไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ